จูงปุ๊ปปิ๊ปแอ่วเจ้า จูงปุ๊ปปิ๊ปเดินแอ่วเจ้า นั่นน่ะ ไป ไปเลย ไปเลยลูก ปุ๊ปปิ๊ปเตียวแอ่วเจ้า มีความสุขในเดินในสวน เอาละ เอาละ อ่ะ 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 ปิ๊บม่วนเจ้า ที่อากาศดี เอาเตียวแอ่ว เดินแอ่วในสวนเจ้า อ่ะ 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 มาตางนี้ มาตางนี้เลย จูงหมาแอ่ว บ่ใจ้จูงหมูนะ จูงหมา <laughs> อิ๊ว